สูกรชาดก หมูท้าราชสีห์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ราชสีห์อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งในป่าหิมพานต์ ในที่ไม่ไกลจากภูเขานั้น มีหมูป่าฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ริมสระน้ำ และที่ใกล้ๆสระน้ำนั้น มีฤาษีกลุ่มหนึ่งบำเพ็ญเพียรอยู่ อยู่มาวันหนึ่ง ราชสีห์เที่ยวหาอาหาร เมื่อกินอิ่มแล้วได้มาดื่มน้ำที่สระนั้น ขณะนั้นมีหมูป่าตัวอ้วนตัวหนึ่งเที่ยวหากินอยู่ริมสระน้ำนั้นพอดี ราชสีห์พอเห็นหมูนั้นแล้วก็นึกในใจว่า สักวันหนึ่งเราจะมาจับหมูตัวนี้กิน แต่ถ้ามันเห็นเรา มันจะไม่มาที่นี่อีก เพราะกลัวหมูนั้นเห็นจึงเดินหลบไปเสียอีกทางหนึ่ง ฝ่ายเจ้าหมูตัวนั้นพอเห็นราชสีห์แอบไปข้างหนึ่ง กลับคิดว่า ราชสีห์ตัวนี้มันกลัวเราอ่ะ <laughs> พอเห็นหน้าเรา มันก็วิ่งหนีไปเลย ไม่ได้ละ วันนี้เราจะต่อสู้กับราชสีห์ตัวนี้ดีกว่า อ้า ท่านราชสีห์ อย่าเพิ่งเดินหนีไปสิ ข้าก็มีสี่เท้า ท่านก็มีสี่เท้าเหมือนกัน หรือว่าท่านกลัวข้าจึงรีบวิ่งหนีไปซะงั้นน่ะ ราชสีห์พอได้ฟังคำท้าของหมูป่านั้น ก็พูดขึ้นว่า เจ้าหมูป่า วันนี้ข้าไม่สู้กับเจ้าหรอก แต่อีกเจ็ดวันค่อยมาสู้กันใหม่นะ ที่นี่เวลาเดิมดีไหมล่ะ อ๋อ ได้เลย ว่าแต่อย่าลืมนัดซะละท่านราชสีห์ ตกลงกันตามนั้นแล้วก็กลับเข้าป่า ฝ่ายเจ้าหมูป่ารู้สึกเบิกบานใจที่จะได้ต่อสู้กับราชสีห์จึงนำเรื่องนี้กลับไปเล่าอวดพวกพ้องเป็นการใหญ่ แต่พอพวกเพื่อนหมูป่าได้ยินก็ต่างตกใจแล้วก็พากันตำหนิเจ้าหมูป่าตัวก่อเรื่อง เจ้าหมูอ่อนหัด เจ้าหาเรื่องเดือดร้อนมาให้พวกเราซะแล้ว ไปพูดท้าทายราชสีห์เจ้าป่าอย่างนั้นได้ยังไงกัน เดี๋ยวอีกเจ็ดวันข้างหน้ามันก็จะมาเขมือบพวกเราหมดทั้งฝูงไม่เหลือหลอกันพอดีอ่ะ เจ้าเนี่ยทำไมถึงได้โง่อย่างนี้นะ โง่แล้วยังมาอวดอีก พอทราบว่าเป็นความผิดร้ายแรงที่ไปท้าสู้กับราชสีห์ก็กลัวตายขึ้นมา หมูป่าเฒ่าจึงแนะนำมันว่า เอาอย่างนี้เจ้าจงไปที่ถ่ายอุจจาระของพวกฤาษีแล้วก็เอาตัวเกลือกลิ้งไปกับอุจจาระ จากนั้นก็ปล่อยให้แห้งติดตัวสักเจ็ดวัน พอถึงวันที่เจ็ด ก็เอาตัวเกลือกลั้วให้ชุ่มด้วยน้ำค้างตอนเช้าเพื่อให้อุจจาระแห้งนั้นกลับเปียกขึ้นและส่งกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงขึ้น ที่สำคัญ เมื่อตอนที่เจ้าพบเจอกับราชสีห์เจ้าต้องไปยืนเหนือลมกลิ่นเน่าเหม็นจะได้โชยไปทางราชสีห์ เหม็นจัดขนาดเนี้ยราชสีห์คงทนไม่ไหวหรอก เจ้าก็จะเอาชีวิตรอดมาได้ เมื่อหมูป่าได้ยินดังนั้น มันจึงรีบวิ่งไปที่ท้ายป่า และทำตามที่หมูป่าเฒ่าแนะนำทันที และแล้วก็ถึงวันนัดต่อสู้ เมื่อราชสีห์มาถึงก็ได้กลิ่นตัวหมูป่านั้น จึงพูดขึ้นว่า เจ้าหมูป่า เจ้าเป็นสัตว์สกปรกนัก มีขนเหม็นเน่า หากเจ้าไม่เปื้อนอุจจาระ ข้าจะเขมือบเจ้าเสียตรงนี้แหละ แต่ด้วยชั้นเชิงที่แยบยลของเจ้าในวันนี้ ข้าต้องขอยอมแพ้ และยกให้เจ้าเป็นฝ่ายชนะก็แล้วกัน ว่าแล้วก็รีบวิ่งหนีไป เพราะทนกลิ่นเหม็นไม่ไหว โอ้ไปดีกว่า มันเหม็นจริงๆ ไม่ไหว เจ้าหมูป่าก็รีบเดินทางกลับไปบอกถึงชัยชนะของตนแก่พวกพ้อง นี่พวกเราศึกใหญ่กับราชสีห์วันนี้ ข้าคือผู้ชนะ ข้านี่แหละเจ้าป่าตัวจริง <laughs> แทนที่ฝูงหมูป่าจะร่วมแสดงความยินดีกับมัน กลับมีแต่เสียงร้องระงมด้วยความตกใจ และหวาดกลัวว่าอีกไม่นาน ราชสีห์จะต้องย้อนกลับมาอีกครั้งเป็นแน่ เอาละเอาละพวกเรา ตั้งสติกันให้ดี พวกเราจะต้องรีบย้ายที่อยู่กันเดี๋ยวนี้เลย ข้าจะพาพี่น้องหมูทุกตัวอพยพไปอยู่ที่อื่น ก่อนที่ราชสีห์จะวนกลับมาจับพวกเรากินด้วยกรงเล็บอันแหลมคมและน่ากลัวของมัน คราวนี้คงไม่มีตัวใดรอดชีวิตไปได้ เมื่อหมูป่าเฒ่าสั่งการเสร็จแล้ว จึงหันไปพูดสอนเจ้าหมูป่าตัวต้นเหตุว่า เจ้าหมูป่าผู้อ่อนหัด การกระทำและคำพูดที่อวดดี และขาดสติของเจ้า นอกจากจะนำความเดือดร้อนมาถึงตัวเจ้าเองแล้ว ยังทำให้หมู่คณะต้องพลอยลำบากไปกับเจ้าด้วย เห็นไหมเนี่ย หลังจากนั้นไม่นาน ฝูงหมูป่าทั้งหมดก็รีบมารวมตัวกัน โดยมีหมูป่าเฒ่าเป็นผู้นำย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่น ส่วนเจ้าหมูป่าตัวก่อเรื่อง เดินคอตก ตัวเหม็น เดินตามฝูงไปเป็นตัวสุดท้าย โดยไม่มีใครยอมพูดคุยกับมันอีกเลยตลอดการเดินทาง จากเรื่องสูกรชาดก หมูท้าราชสีห์เราจะเห็นได้ว่า หนึ่ง คนที่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุด ไม่รู้จักประมาณตนเอง และดำเนินชีวิตด้วยความประมาท อาจทำให้คนรอบตัวต้องตกอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้ายไปด้วยนะคะ สอง การใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ แต่การเลือกใช้กลยุทธ์ที่ไม่ซื่อตรง เอาชนะด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง จะนำมาซึ่งความเดือดร้อน เสียชื่อเสียง และไม่น่านับถือค่ะ สาม ผู้ฉลาดที่แท้จริง บางครั้งเขาก็จะยอมหลีกทาง หรือเลือกที่จะไม่ตอบโต้ แทนที่จะมุ่งเอาชนะในเรื่องที่ไม่มีคุณค่า ปราศจากสาระค่ะ ดังนั้นเราควรใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ไม่อวดเก่ง ไม่ใช้วิธีสกปรกในการแข่งขัน จนลืมคำนึงถึงผลกระทบต่อส่วนรวม และที่สำคัญนะคะ ควรยึดหลักคุณธรรมและความถูกต้องในการกระทำของเราค่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อตรัสเล่าชาดกจบแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า สุกรในครั้งนั้นได้ถือกำเนิดเป็นภิกษุสูงอายุรูปหนึ่ง ที่พยายามจะตั้งคำถามกับพระสารีบุตรต่อหน้าญาติโยม เพราะอยากจะอวดความรู้ของตนเอง โดยมุ่งหวังให้มีคนมายกย่องนับถือตนบ้าง แต่พระสารีบุตรเห็นถึงความริษยาและโง่เขลาของภิกษุสูงอายุรูปนั้น จึงไม่ได้ตอบคำถามและหลีกหนีไป ราชสีห์เสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตสื่อดีๆต่อไปนะคะ